โอ้โห คุณรู้แล้วครับ โอ้ โอ้โห โอ้โห เป็นแผลไหมครับ
เป็น
โอ้ ไหน ไหนอะโอ้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตก เฮ้ย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ดีครับ เจ บี บี เจ Channel เย้วันนี้เราจะมาปั่นจักรยานกันนะครับ เราเราจะไปปั่นตรงนู้นกันนะครับ เราจะมาปั่นจักรยานเลยนะครับ
ปั่นยังไงครับ
ปั่นปั่นปั่นสองล้อครับ
โอเค เจบีปั่นสองล้อ บีเจปั่นกี่ล้อครับ
ขี่ครับ
กี่กี่ล้อนะครับ
ขี่ครับ
สี่ล้อครับ อ่า ไปเลย
แต่จีบีไปสูบลมแล้ว
ขอไปสูบลมมา
บอยเจบีมาแล้วครับ
โอ้โห คนนู้นล่ะครับ โอ้ โอ้โห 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 โอ้โห
นี่นะครับ
โอ้โห โอ้โห เจ็บไหมครับ <laughs> โอ้ เจ็บ รองเท้าหลุดเลยครับ เป็นอะไรครับ เฮียเป็นอะไรครับ
โดน
อ๋อ ไหน เป็นแผลไหมครับ
เป็น
โอ้ ไหน ไหนอะ เอานิดนึง
ถลก
ถลอกนิดนึง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เวลาหนูปั่น
ที่เจ็บ
หนูไม่ต้องปั่นแรงดิลูก
จะมาปั่นเลย
อ่าไปต่อ
มาแล้ว
อีเจมาแล้ว โอ้โห โอ้หลับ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  อือหือ โอ้โห <laughs> นี่ มีกระดิ่งด้วยเหรอครับ
จะไปให้น้อง
อ๋อ กระดิ่งเจบีเอาให้น้อง
แต่ตรงนู้นน้ำท่วมเลยอะ
ตรงไหนน้ำท่วมครับ
ตรงนู้น
อ่า พาพี่ๆไปดูสิ ไป ไปดูน้ำท่วมนะครับ
น้ำท่วม
โอ้โห หนูอย่าไปลุยน้ำนะ โอ้โห บ้านเจบีมีสระว่ายน้ำใหญ่เลยเนี่ย
มันท่วมตรงแม่ออฟฟิศ
โอ้โห สระว่ายน้ำบ้านบีเจเหรอครับ
มี
โอ้โห
มีฟอที่วินด้วย
โอ้สระว่ายน้ำบ้าน
อย่าไป
บ้านเจบีกับบีเจเหรอ
นะครับ
โอ้โห
มีน้ำฝนครับดูนี่
มันสกปรกนะลูกดูสีน้ำดิเห็นไหมมันสกปรกน้ำมันไม่ไหล ถ้าตรงไหนน้ำมันไม่ไหลแสดงว่าตรงนั้นน่ะ
ตรงนู้นอ่ะ
น้ำขังมันสกปรก
ตรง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 กินแต่
<laughs> บีเจพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้นะ เออดูทำหน้า <laughs> หุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาปาระเบิด
เขาไม่ได้ปาระเบิดลูกเขาจุดพลุไล่นก เพราะว่าแถวแถวบ้านเราเนี่ย มันจะมีทุ่งนา เขาปลูกข้าวไว้แล้วนกมันชอบไปกิน เขาก็เลยจุดปั้งนกมันก็จะบินหนีเลย
นู่นนก พี่ครับนู่นนก
อืม
นกภาษาอังกฤษว่าเบิร์ด
เบิร์ด
มาทีละ
ตอนนี้ช่วงโควิดเราก็ไม่ได้ไปไหนกันก็ ปั่นจักรยานเล่นที่บ้าน บีเจ จักรยานครับ ไปเอาจักรยานมา โอ้พระเจ้าเลยนะ ฮะ โอ้พระเจ้าจอร์จมัน มันเยี่ยมมาก <laughs> อ่ะไป ตามเฮียให้ทัน โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตก เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ปั่นขึ้นกิโลครับ
แข่งแล้วนะครับ
ปั่นลงเลยครับ ไปเลยครับ วู้ ครับ
อืมอันอันนี้ที่ที่เจ็ดอันนี้ที่
อ่าอันนู้นเฮียที่เจ็ดบีเจเลขสิบเหรอ อ่าเบอร์สิบมาเลยครับ
มีเบอร์เจ็ด
เบอร์สิบมาเลยครับโอ้เบอร์สิบเบอร์สิบเลี้ยวครับเบอร์สิบเบอร์สิบ
ว้าวว้าว ที่พี่จะขึ้นไปแล้วนะครับ
อ่า โอ้โอ้เบอร์สิบเบอร์สิบครับ เบอร์สิบครับ เร็วหุยเล่หุยเบอร์สิบไหลแล้ว
อันนี้
เบอร์สิบไปเลยครับเบอร์สิบ โอ้โอ้โอ้เบอร์สิบ
เจ็ดมาแล้ว
อ่ะเบอร์เจ็ดมาครับโอ้ อ่ะไปเบอร์เจ็ดไปต่อครับ โอ้เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด โอ้ ไหนไหนเบอร์สิบมาแล้ว
มีสิบ
โอ้โหเบอร์สิบมาแล้วครับไปแล้วครับเบอร์สิบ อย่าชนเบอร์เจ็ดนะครับ โอ้เลี้ยวครับเลี้ยวเอ๊ มาอีกแล้ว เอาละครับเอาละครับเอาละครับ
พี่ครับ พี่ครับ เห็นเห็นฝาใหญ่บนเริ่มเทิมเลยครับ
เห็นอะไรนะครับ
เห็นฝาฝาขวดน้ำมันใหญ่บนเริ่มเทิมเลยครับ
อยู่ตรงไหนอะครับ
นี้
พี่พี่พาพี่ๆไปดูได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไปดูเลยครับ เจบีบอกว่าเห็นฝาใหญ่ อันเบิ่มเทิมฝาอะไรอะครับ
นี่ครับพี่ โอ้ โอ้มาแล้ว
อ๋อ ไม่ใช่ฝาลูกเขาเรียกขันครับ ขัน
ขี่มาแล้วครับ
ขัน
เบอร์สี่มาแล้วครับ
อ่ะเบอร์สิบมาแล้วครับ เบอร์สิบ โอ
เบอร์สิบโอ้โหเบ้อร์สิบเบอร์สิบเร็วไปแล้ว
เบอร์สิบเบอร์สิบเบอร์สิบ เบอร์สิบ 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 เบรกครับ เบอร์สิบ
ไม่เป็นครับ
ไม่เบรกเลยเหรอครับ อือหือ
จะไม่จนไป
จะมืดแล้วนะ เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วนะ เบอร์สิบหิวข้าวไหมครับ เอาเบอร์เจ็ดมาอีกแล้ว โอ้
วันนี้พอ
จะมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านไปกินข้าวแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลย อ่ะเบอร์สิบมาครับเร็วมาบอกพี่ๆก่อนครับเบอร์สิบ
เดี๋ยวอีกครั้ง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบอร์สิบ เบอร์สิบ เบอร์สิบ
เบอร์สิบเอาแล้วเบอร์สิบ เบอร์สิบครับเอาแล้ว
อ่า โอเค
วันนี้พอวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ
อย่าลืม
คอยคอยติดตาม
ตามนะครับ
เจบีกับ บี เจ นะครับ
ครับ
ช่วงนี้ช่วงโควิดให้พี่ๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ
โควิด ครับ
ไปไหนก็อย่าลืมใส่
แมสอนามัย
ใส่แมสนะครับ ใส่กี่ชั้นครับ
สองชั้น
สองชั้นนะครับ แล้วให้
ห้าครั้ง
แล้วให้พี่ๆล้างมือบ่อยๆ
บ่อยนะครับ
เว้นระยะห่างนะครับเป็นไป
ครับ
เป็นเป็นไปได้ไม่ต้องออกไปไหนนะครับ
สองเมตรนะ ห่างห่างห่างกันสองเมตรนะครับ
เอาสองเมตร โอเคครับ อ่า บอกพี่ๆว่า
วันนี้ อย่าลืมกดไลค์กด
อย่าลืมกด
แชร์
แชร์กด subscribe และกด
กด subscribe
และกดกระดิ่ง
กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะบ๊ายบาย
แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ